ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
Home Sweet Home Survive
เออเดี๋ยวเบล
อะไรคะพี่เด๋อ
ผิดคิวจ้ะผิดคิว อันนี้คลิปน้องนิพา <coughs> ไม่ได้เจอกันสักพักเลยนะคะ ปีใหม่นี้เป็นยังไงกันบ้างทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขแล้วก็สุขภาพดีกันไปทั้งปีเลยนะ แล้วในวันนี้เนี่ยคิวจะมาปลอมตัวเป็นผู้เล่นใหม่โดยใช้น้องนิพา แล้วการปลอมตัวก็ไม่ยากนะคะ หนึ่งเลยก็คือไปเปลี่ยน skin มาก่อนเลยจ้ะแหมใส่ skin ไฮวินจัดเต็มไปแบบเนี้ยเขาก็รู้หมดสิ ก่อนอื่นเลยก็ต้องใส่เป็น skin อ่า skin ถ้าเราใส่เป็น basic ไปเนี่ย มันจะดูปลอมไปนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยคิวจะเลือก skin ข้างๆมาแล้วกัน มีความผู้เล่นใหม่หัดเล่นแล้วเปิด โอ้ได้ skin สีนี้มาเหรอแล้วก็หยิบมาใส่ เห็นไหมโคตรเนียน แล้วกระเป๋าหลังเนี่ย ถ้าสมมติเปลี่ยน <laughs> อันนี้น่าเกลียดอะเอาออกดีกว่า เอาออกเอาออกเอาออกไปสิ เออ แล้วก็ประดับหัวก็ก็ควรเอาออกนะคะอ่ะเอาออกไปสิ เออเนี่ยเนียนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโดนไล่ก่อนเพื่อนแน่นอนค่ะ ถ้าเอาไปเล่นเราไม่ได้จุกนะให้ตีเลย มาแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะทุกคนว่าวันนี้เด๋อจะได้จุกหรือเปล่า เอาหนูมาใช้แรงงานตลอดเลยอะ ได้ห้องเรียบร้อยแล้วจ้า โอ้โห สภาพพี่ๆแต่ละคนนี่คือช่ำชองมาก เหมือนผ่านมาแล้วกว่าพันสนามอะแต่ละคนคิมิโนโตะอิโตะอิไตซาสึเกะนารุโตะคาคาชิแม้น้องยูริก็พูดไปพี่แบกได้อยู่แล้วต่อให้เป็นมือใหม่นะนี่มึงฟังมันพูดรู้เรื่องได้ไงวะน่ะติมอิตาอิโตเนโตโยต้าเฮ้ยไม่ต้องทำเป็นอวด skin แต่ฉันก็มีเหมือนกันนั่นแหละชิซุกะเนใจเฮโนโดเรมิดา
เออรู้แล้ว
เออไม่ใช่รู้แล้วค่ะพี่ยูริ อาชีพหายแล้วเจอด่านวัดตั้งแต่มันปรับใหม่คิวยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ย เคยดูแต่ที่ตี้ลาปิดเขาเล่นกันอะแต่คิวก็ไม่รู้นะว่ามันมีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างอะก็ถือซะว่าเป็นการรับบทผู้เล่นใหม่ที่สมบทบาทนะคะเพราะแบบนี้ก็ไม่รู้จริงๆ รอบนี้เนี่ยคิวมีเซต perk กันแตกแล้วก็มองหลังได้นะคะ ใช่แล้วแกเวลาที่เราเปิดกล่องหรือว่าสวดมนต์อยู่เนี่ย perk นี้ก็จะช่วยให้เราสามารถมองหลังแบบสามร้อยหกสิบองศาได้แบบนี้ เหมาะสำหรับคนเล่นนิพาที่แบบขี้กลัวหรือว่าหูฟังไม่ดีมากๆเห็นไหมเห็นทุกอย่างเลยเนี่ยเพื่อนเดินไปเดินมาผีเดินผ่านก็เห็น ตอนนี้ที่มองไม่เห็นอย่างเดียวนะคะ ก็คืออนาคตประเทศเรา นี่คิวไปเปลี่ยนสติกเกอร์ไฮวินออกให้เป็นสติกเกอร์มือใหม่ด้วยเห็นไหมโอ้ shit นั่นพี่ฮาร์ดนี่ว่าพี่ฮาร์ดสวัสดีนะคะเออแถวนี้ไม่มีนิพา skin หัดเล่นเลยนะคะพี่ฮาร์ดเอาให้ตรงนี้มีโอ่งด้วยเหรอเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เรามียันในมือขอวนเล่นก่อนแล้วกันนะตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตะโอ้อะตอนย้อน เฮ้ยคิวกะจะมาเดินวนเล่นๆใช้จูกได้เฉยเลย แล้วประเด็นคือพี่ฮาร์ดแกเดินตามไม่ทันด้วยนะนะอุ๊ยพี่ฮาร์ดอย่าทำนิพานะคะนิพาหัดเล่นอย่ามาเล่นนิพาเลยนะคะอ้าวหัดเล่นกับผีอะสินางเด็กนี่มันสตอเบอร์แหลเอาพี่ว่าหนูสตอเบอร์แหลอย่างนี้ได้ยังไงหนูไม่ยอมถ้าไม่ตามมันก็ไปเซตพิธีกันดีกว่านะทุกคนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่ฮาร์ดกลับมาแล้วเหรออยากได้น้องนิพาขนาดนั้นเชียวขนาดนั้นเชียวโอ้โหธูปนี้เขาไม่ได้ใช้แล้วแหละสับตีนแตกกับเจดีไปเลยค่ะแม่ขาแนเนี่ยแต่ว่า stamina หมดแล้ววะไหวปะเนี่ยถ้าอย่างนั้นก็หายตัวเข้าโอ่งไปเลยละกันไหนดูซิโผล่ไหนโอ้โหใกล้แค่นี้ใกล้จะโอ้ใกล้แค่นี้ไม่ต้องมีโอ่งก็ได้ปะอย่านะพี่ฮาร์ดหนูสู้นะเข้ามาตีจริงนะตีจริงนะไม่ตีจ้าลงไปก็ได้ว่าว่าแต่ map ข้างล่างนี่เขาปรับอะไรบ้างนะแกก็ไม่น่าต่างจากเดิมมากโอ้โหถอนคำพูดที่นี่ที่ไหนวะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เข้าไม่ได้เหรอทางดักควายโอ้ตรงนี้ได้อยู่เออช่วยด้วยค่ะนิพาหลงทางที่นี่มันที่ไหนทางขึ้นอยู่หนใดคะอ้าวสวัสดีค่ะพี่ติมพี่ยูริช่วยด้วยค่ะมีผู้ชายโรคจิตวิ่งตามหนูโอ้ยเจอทางขึ้นสักทีแล้วแล้วไงต่อวะเออมันเจ็บนะโว้ยโอ้ตรงนี้มีน้ำน้ำน้ำเก็บน้ำมาก่อนจังหวะนี้แหละทุกคนมีน้ำแล้วเด็กก็วิ่งไปเจดีบ้านเราเองเฮ้ยพี่ดอนระวังพี่มีผีตามหนูมา วิ่งมาถึงแล้วใช้วิชานินจาหายตัวเออเอาว่ะพี่ดอนเราสายซับครบสุดฤทธิ์เลยว่ะสู้เขาค่ะพี่ดอนฟาดมันค่ะฟาดมันอาชิบหายแล้วอุ๊ยตรงนี้ไม่มีนิพานะคะเดินหายังไงก็ไม่เจอหรอกเชื่อเราซีก็ตรงนี้มันไม่มีนิพานิพามันออกเกมไปแล้ว เฮ้ยกดกรี๊ดโดนเพื่อนไม่โดนเราว่ะงง นั่งไปยังนั่งไปยังหาไม่เจอ เจดีช่วยชีวิตคน ระวังนะคะพี่ๆผีไม่ไล่ดูแล้วแล้วก่อนอันนี้เหมือนมีคนติ๊กเข็มประมาณหลังวัดใช่ไหมอะเข็มอยู่ไหนอะนิพาต้องการเข็มขอสักหนึ่งโดสซีโนสเวกแก๊กนี่ไงซีโนสเวกแก๊กขอหนึ่งโดสก่อนเลยละกันนะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ๆแต่ละคนนี่คือตามตามเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่เอาไรแปะกันซีนไปก่อนเลยหนึ่งโอ้โหตรงนี้มีน้ำวิ่งอย่างนี้นิพาก็ได้อีกสักพักใหญ่เลยอะพี่ สวดเลยค่ะพี่ๆโอ้โหพี่ฮาร์ดกรีดไกลขนาดนี้เลยเหรอไกลเกินไปแล้วนะเอาสวัสดีนะคะพี่ยูริอ้าวพี่ฮาร์ดไม่ไล่แล้วคนสวดระวังครับก็เขามาไล่พี่แทนนี่ไงนิพานั่นไงไปเอาพี่ติมแทนเสียแล้วเพราะฉะนั้นนิพาคิดว่านิพาจะวางน้ำไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ไปสวดดีกว่าอ่ะเอาตรงนี้ก็มีคนวางน้ำทิ้งไว้เหรองั้นนิพาขอหยิบติดไม้ติดมือสักอันแล้วกันนะคะพี่ค่ะต้องเป็นของที่พี่ดอนสแปมเอาไว้แน่เลยอะมีหน่วยสแปมของแล้วเพราะฉะนั้นเราก็สวดหนำเมงโมเลงมีเกี๊ยวหนำเมงโมเลงมีเกี๊ยวเขาไปไล่กันแถวป่าช้าแล้วแกน่าจะหลุดจากนิพายาวแล้วแหละจังหวะนี้นิพาขอสวดสบายๆแป๊บนึงนะคะทุกคนในที่สุดเดอก็ได้ทำหน้าที่ของนิพาที่ดี นี่พวกแกฉันอยากนำเสนอน้องนิพากับ perk มองหลังถามว่าเอาไว้มองผีเหรอหึไม่ใช่เอาไว้มองหน้าตัวเอง เฮ้ยไม่ใช่แกเมื่อกี้คิวล้อเล่นนะอันนี้เหมาะสำหรับน้องนิพาจริงๆนะคะเพราะว่าเวลาผี fade มาเนี่ยเราจะมองเห็นเงาก่อนเพื่อนเลยใช่ไหมแต่ถามว่าคุ้มไหมถ้าเราจะเอาไปแทนอะดรีนาลีนหรือว่า landing นะคิวรู้สึกว่า ฮึอันนี้คิวรู้สึกว่าสำหรับผู้เล่นที่เขามีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะมันไม่จำเป็นต้องมี perk นี้ก็ได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่อะถ้าได้ยินเสียงหัวใจเขาก็ละมือออกจากพิธีอยู่แล้วจริงปะ แล้วเขาไล่พี่ดอนไปไหนแล้วเนี่ยพี่ดอนขาหนูวางน้ำเอาไว้ให้พี่พี่มาเอาน้ำเร็วแล้วคือแม่งดุกดิกใส่กันแล้วอะมาแล้วก็กลับมาสวดพิธีนี้ให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวพิธีนี้เนี่ยคิวจะจุดเลยนะคิวไม่รอนะ Q E Q ใช่ค่ะ E Q จะจุดแล้วนะคะอย่ามาด่าหนูนะหนูขอจุดก่อนแล้วกันนะคะโอเค let's go แล้วพิธีก็เก้าเก้าหนึ่งอ้าวนั่นไงยังตามพี่ดอนอยู่เลยเหรอกลับมานี่พี่ฮาร์ดหยุดก่อนอย่าทำร้ายพี่ดอนของนิพานะน้องบอกให้หยุดหยุดโว้ยกูวิ่งตามไม่ทั งั้นก็วิ่งไล่กันไปก่อนนะพี่น้องนิพาหาของให้ อ่ะเอ๊ะลงไปข้างล่างกันแล้วเหรอไวจังเลยอะลงไปตอนไหนวะเนี่ยงั้นเดี๋ยวน้องโยนไม้ไหวลงไปให้เดี๋ยวน้องหาของรอนะโอเคน้ำวิ่งเดี๋ยวน้องโยนลงไปให้ต่อแล้วกันนะตรงนี้อ้าววิ่งขึ้นมาตอนไหนวะพี่แล้วประเด็นคือคิวโยนน้ำลงไปแล้วอะเขาจะหาว่าคิวเกรียนไหมเนี่ย น้องขอโทษน้องไม่รู้ว่าพี่จะวิ่งขึ้นมานี่หว่าแต่ถ้าพี่โดดลงไปมีของจุกต่อนะพี่แต่คิวคิดว่าเพื่อนเขาไม่น่าจะรู้อะคิวหรอกโอเคพี่ยูริขึ้นมาสวนแล้วเดี๋ยวเราอ้าวสายสิญเฉยเลยมา
อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บ
อย่าสวดมาสั่นมันสวดเสร็จแล้วไอ้พี่ดอนมาร์คผีแล้วโอ้โหวิ่งไปจูกันตรงนั้นแต่ตอนไหนวะเนี่ยพี่ดอนค่ะน้องนิพามาช่วยแล้วถึงเวลานิพาแทนคุณแล้วค่ะตอนต้นเกมพี่ดอนก็ช่วยเราเราก็ต้องมาช่วยพี่ดอนถอยไปนะเอาไม่โดนเออนี่เนี่ยโอ้โหไม่โดนนิพาแขนหนูจะสั้นไปไหนลูกงั้นก็เข้าอกเลยละการแก้เขิน เออถ้าไม่เข้าอกเมื่อกี้น่าจะโดนตีอีกแผลหนึ่งไม่ไหวแขนขาเขาจะสั้นไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยเอ้าพี่ฮาร์ทหายไปไหนแล้ววะเออเดี๋ยวนะนั่นไงอยู่หน้าโบสถ์เออพี่ๆขาอย่างน้อยเนี่ยก็พิมพ์ภาษาอังกฤษได้ไหมน้องอ่านไม่ออกแต่พี่ฮาร์ทนางน่าจะมีโล่แล้วนะเนี่ยเข้าไปล่อโล่คนหนึ่งพี่คนหนึ่งอ้าวพี่ดอนโอเคได้ไหมไหวแล้วนะพี่สวย นาง ulti แล้วมาพร้อมบวกพร้อมเหลือเกินมานี่กดโล่แล้วด้วยพี่ฮาร์ทขาจะหนีพวกหนูไปไหนกลับมานี่เดี๋ยวนี้ขอที่พาตีหน่อย อ้าวนางหายไปเลยอะหรือว่าหนีลงไปข้างล่างแล้ววะยังไม่ทันจะโดนตีอะไรขนาดนั้นเลยทำไมรีบหนีจังเลยอะพี่ฮาร์ทขาไปไหนแล้ววะฮัลโหล ข้างล่างนี่มีสิ่งมีชีวิตไหมคะเอ๊เหมือนนางจะหนีไปอีกฝั่งนึงแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคิวเปิดหาของก่อนละกันเผื่อได้ประคำอะแกแล้วดูนี่ดิชอบความ perk มองหลังอะเปิดกล่องก็มองหลังไปเผื่อนางแวบผ่าน โอเคเอาไม่ไหวเหมือนกันว่ะเท่าไหร่อ่ะโอ้ไม่ไหวหนึ่งแล้วอันนี้อ่ะเอออันนี้แหละไม่ไหวสอง เพื่อนบอกให้กด F เออกูก็อยากกด F แหละแต่ตอนนี้กูยังมองไม่เห็นผีมันเข้าใจไหมมันหนีไปไหนก็ไม่รู้ แต่คิดว่าเขาน่าจะเฟดหนีไปเรื่อยๆอ่ะดีโอ้นี่ไงอยู่ข้างหลังนี่แหละข้อดีของการมี perk มองหลังผีมันอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆตามมาค่ะมันกดล่อไปแล้วด้วยรีบมาเร็วค่ะพี่ๆค่ะก่อนที่มันจะหนีไป นี่พาว่าหนีแน่มันหนีแน่นั่นไงสับตีนแตกไปนู่นแล้ววิ่งมาดักหน้าวัดคนหนึ่งแล้วพี่มันกำลังวิ่งไปน้องนิพาต้อนไปอยู่ใครก็ได้นี่คือวิ่งไปพูดไปเหมือนคอกันสี่คนเลยนะแต่จริงๆไม่ได้คอใครในทีมก็ได้ช่วยอ่านใจกูออกแล้วก็วิ่งมาคนหนึ่งทีกูกราบละเฮ้ยนั่นไงพี่ๆวิ่งมาแล้วพี่ๆขาเอามันค่ะฟาดได้ฟาดทุบได้ทุบอ้าวเขาเฟดหนีไปแล้วเหรอแต่ว่าไม่ต้องห่วงทุกคนตามลูกศรนิพามาตามตัว F ของน้องนิพามาตอนนี้เนี่ยน้องนิพารับบทเป็น Google Map Navigator ค่ะทุกคนมันอยู่ที่โบสถ์เล็กเลยน้องนิพาเห็นมันเฟดมาตรงนี้ไอเด็กผีนี่ก็รู้ดีจังเลยโว้ยเนี่ยเนี่ยพี่ๆเขาอยู่ตรงนี้นางอยู่ที่เดิมที่ที่เราคุ้นเคยเลยพี่เดี๋ยวน้องนิพาไล่ไป เออเลิศว่ะรอบนี้มีคนดักหน้าให้สวยพี่เดี๋ยวกดโล่เสร็จนางหนีอีกแน่เลยว่ะนั่นไงว่าแล้วเชียวไม่ต้องห่วงนะคะพี่ติมตามน้องนิพามาตามตัว F น้องมาอ้าวไปไหนแล้ววะ โอ้โหเลี้ยวหักหัวมุมไปเมื่อกี้น้องนิพามองไม่เห็นแล้วแก เอ๊ะเป็นไปได้ว่านางอาจจะลงข้างล่างก็ได้เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันว่านางอยู่จริงไหมฮัลโหล ข้างล่างมีคนปะคะฮัลโหล ถ้าไม่มีก็หาของรอแล้วกันอยากได้หมัดสามอ่ะ เฮ้ยข้างล่างเขา mark เจอผีกันว่ะแก เฮ้ยเสียงอัดผีอยู่ใกล้แค่นี้งั้นน้องนิพาขอดักข้างบนแล้วกัน Surprise motherfucker เฮ้ยหมัดสองไม่โดนขออีกสักหมัดขออีกสักหมัดเออโอ๊ยเจ็บนะตีมาตีกลับไม่โกงหรอกพี่ฮาร์ดเพราะฉะนั้นนิพาก็ขออีกหมัดหนึ่งแล้วกันเฮ้ยสวยเลยตรงนี้มีอีกโอ้โหมาอีกสองหมัดตายแน่ถ้าผีปลานี่คือตายแน่นอนโอ้โดนกรีดกรอกหูแล้วหนึ่งหูของน้องนี่คืออื้อไปหมดแล้วพี่กรีดบ่อยอะไรขนาดนั้น อ้าวพี่ฮาร์ดจะไปไหนกลับมาก่อนพี่ฮาร์ดกลับมา อยู่ก็บ้าแล้วเว้ยเออนางหนีไปอีกแล้วหนีเก่งขนาดนี้นะดูแข่งเยอะไปนะเราเนี่ยแต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะถ้าโดนตีอีกทีเดียวนี่คือกันแตกออกเราต้องหายาก่อน เออพยายามเปิดกล่องหายาแต่ก็ไม่เจอยาเลยอะแก นิพาต้องการซิโดสแวกแกอีกสักหนึ่งโดสเออมีใครเปิดเจอยาไหมคะน้องนิพาอยากได้ยามากเลยอะอุ๊ยตรงนั้นมีผีเหรอขอน้องนิพาใช้หมัดสามหน่อยน้องนิพาต้องการใช้หมัดสามอุ้ยแม่กันแตกออกอาชีพหายแล้วงั้นออกก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวมาดูเลือดลาก่อนค่ะพี่ค่ะ เออหาเลือดไม่เจอเลยอะ รู้งี้ไม่น่ารีบไปบวกเลยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโดนไปอีกหมัดนึงเฮ้ยแต่ว่าโดนไปหลายหมัดขนาดนี้นางน่าจะใกล้ตายแล้วนะสู้ๆนะคะพี่ๆอีกตุบสองตุบนางก็น่าจะตุยแล้วแล้วตอนนี้พี่ๆก็กำลังพักหายุกหายาเออนี่ไงพี่ดอนได้ยาแล้วสวยเลยค่ะพี่ขา เอาเดี๋ยวพี่ติมก็ได้เหมือนกันเหรอเอาพี่ยูริก็ได้เหมือนกันเหรอเดี๋ยวก่อน <laughs> แล้วตอนกูหาเข็มมันหายไปไหนหมดพอกูออกเข็มออกจังเลยเอ้า อะเออว่าแล้วเชียวว่าเหลืออีกหมัดเดียว ไอ้บ้าเอ้ยอยากอยู่ตีพี่ฮาร์ดด้วยแต่เข็มไม่เป็นใจ แม่งเอ้ยกูจะแจ้ง ทำไมถึงใจร้ายกับน้องนิพาขนาดนี้ เดี๋ยวกดไลค์พี่ๆทุกคนเลยทุกคนเล่นเก่งมากเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอออยากจะบอกว่าปลอมตัวมาเป็นผู้เล่นใหม่แบบเนี้ยโป๊ะทุกตาเลยนะคะคือพูดจริงๆนะเอาไปหลอกแบบเนี้ยยังไงก็โป๊ะคือผีเขาก็ไม่ได้โง่แกพอจะเข้าใจไหมยังไงก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายจ้า ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ